ความสุขของสว โอ้ใช่เจ็บหมากันพี่ปุ้ยมึง นี่ นี่ไม่ใช่ว่าเราแกมันนั่นมาจากก็รู้ เวลาเข้าดอกยิง 12 วิมันรอง5 ดอก ได้5 ดอก ก็ซื้อเส้นห้าเนี่ย
ไม่ขายอ่ะ
ไม่ใกล้ ความไม่ใกล้ก็
น้าปาล์มหรือตา
นะปั๊มพอจำไม่ใกล้ ประมูลมาหลายตังค์นะประมูล นี่พระคุณพอให้พอยังไม่ละติ เดี๋ยวมีรองมันยังเจ็บคุ้นไหมเรา เก้าดู เก้า หน้าถู ต้องจังโปนพุ่งข้าวไปนี่ไปที่สุดเลย56,000เขาบอกว่าทำกับมือทั้งหมดเลย ปีนึงมีใบเดียว ก็เรียกตัวท็อป ก็กั้นด้วยน้ำ ให้รู้จอรู้ไว้ที่มันรัวไป มันก็พอเต็มกั้นมันจะจม จมถึงกัน12 วิก็ทั้งมาแล้ว12 วิ12 วิ 12 วิ 12 วิก็ต้องให้ได้3 ดอก4 กั้นต้องได้8 ดอกอย่างน้อยๆ4 กั้นต้อง8 ดอก แล้วก้าวรอบชิงทีนี้ พอชิงนี้ แล้วแต่ใครรองมากรองน้อยนะ ขั้นเดียวเวลาชิงกันขั้นเดียวแต่12 วิ บางตัวก็รอง3 ดอก4 ดอก5 ดอกเนี่ยขั้นเดียวแต่เวลาชิงขั้นเดียว ได้มั่งไม่ได้มั่งตัวนี้ จะตัวเก่งนู่นแน่นอนได้ทุกเตียว นกเก่งนกไม่ใช่มีอะไร ได้เพื่อนเยอะแยะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาคนได้เลย
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายติด
ป้า 3 พวง50ได้ไหม โอเค ทอนมา50
ขนาดเล็กกว่าเส้นผม 100,000 เท่าที่ปนเปื้อนอยู่ในระบบนิเวศส่งผลต่อการเจริญ
เพราะผมไม่ได้ไหว้ใส่ถุงไป ครับ
ไปเรียกเขาป้าตัวเองแก่กว่าเขาอีกอะ
เติบโตระบบประสาทและอวัยวะสำคัญอื่นๆร่วมลดการใช้พลาสติกในชีวิตประจำวันเพื่อลดมลภาวะ
เอาว่าเบอร์ วัดบางกะดี
วันนี้เป็นโอกาสค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ขอให้
ซอย 7 พอปาล์มไม่ค่อยมีมันอย่างนี้พี่ ตอนหน้าปาล์มอีกลดอีกอ่ะ ใช่อันนี้มันตามปาล์มมันจะขาดคอแล้ว
เบอร์หนึ่งว่างเบอร์หนึ่งว่าง 11 22
ไอ้ที่อย่างเดียวแล้วไม่รองเลย
ครับ
เร็วเร็วสิงเร็ว สิงเร็ว
ดอกเดียวครับลูกพี่
ไม่ได้ตีตัวนี้อย่างเดียวมึงตีเตือนอย่างเดียว
หาอะไรเอาไหม
ไม่ยังไม่
พี่ประจำจะใช้ยัง
ใช่ใช่ใช่
ใช้ได้นะ
ใช่ใช่ ว่ามันตั้งมาไหนเลยเจนี่
ไอ้นี้ มะม่วง
แล้วแต่ว่ารออยู่ รอ
ต่อได้ผมไข่เคย
โอ้โหคุณก็ถ่าย จวนแล้วกันเลย
ไม่ขนยังไม่รัดตัว
ครับ แต่นี่เสียดายว่าไม่กินยาแหม
ไหนดูดิ ลูกอะไร
ลูกจำมึง
ใครกิน
นกชอบ
ทำไมต้องใส่ใบเล็ก
มันดีไปมันรองเลยมันวิ่งได้หน่อยว่าเลย บางคนไม่ได้สายที่ไปกลมติดลงเลย บอกกล้วยสบายเลี้ยงนก กล้วยค่ายดี คนเลี้ยงหมากินค่ายกล้วยมา เศรษฐกิจดีกับกล้วยกันเนาะ วันออกเรียนก็น้ำปุ่นรีครับ ไอ้ที่อะไรนะ ลง โอ้นี่อยู่เดียวปุ่นรีเหมือนกันทั้งรอบตัว อยู่เดียวกันนับดอก
รางวัลใหญ่
อย่างวันใหญ่
ตัวไหนเนี่ย
ไอ้จักนกที่จักไม่อยู่แล้ว